สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่หลงทางมายังช่องนี้ทั้งชาวไทยและสปปลาวทุกคนเลย เนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้เป็นเนื้อหาบางส่วนของมหาศึกคนชนเทพตอนล่าสุดตอนที่ ห้าสิบ ข้อมูลอาจมีการคลาดเคลื่อนยังไงก็ต้องรอติดตามฉบับเต็มภาษาอังกฤษอีกรอบหนึ่ง เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด เปิดฉากกันมาด้วยการเปิดตัวของฮาจุน คู่ต่อสู้คนล่าสุดของพระพุทธเจ้าอย่างที่เราทราบกันดีเนตรอย่างอนาคตของพุทธองค์นั้นมิอาจเห็นนิมิตในอนาคตของฮาจุนได้ช่างเป็นคู่ต่อสู้ที่ประหลาดอะไรเช่นนี้สายตาของพุทธองค์นั้นเปลี่ยนไปจากก่อนหน้าสื่อได้ถึงบรรยากาศที่อันตรายรอบตัวไอ้หนุ่มตากล้องได้ตัดภาพบรรยากาศไปที่บรุนฮิลและเกลบรรยากาศของความอันตรายนั้นคุกคามไปทั่วทั้งสนามมันทรงพลังชนิดที่ว่าเกลที่ยืนดูอยู่ได้เกิดขาสั่นจนเยี่ยวเล็ดกระเด็นไปติดตะตุ่มของบุญฮิลนี่ไม่ใช่แล้วเฮ้ยเกลได้หันไปถามบุญฮิล
ท่านท่านพี่ฮาจุนคือใครหรือคะ
แต่ทว่าบุญฮิลยืนเอามือกุมศีรษะและตอบกลับไปว่าฉันเองก็ไม่รู้ซึ่งมันน่าตกใจมากแม้แต่บุญฮิลเองก็ยังไม่รู้และดูเหมือนว่าทางฝั่งของพระพุทธเจ้าเองก็ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับฮาจุนเช่นกันแม้แต่เทพองค์อื่นต่างก็สับสนและงวยงงกันเป็นแถบตัดภาพไปที่สแตนเชียร์ฝั่งเทพซุสได้หันไปถามเฮอร์มิสแม้แต่เฮอร์มิสผู้เป็นฐานข้อมูลของฝั่งทวยเทพเองก็ไม่มีข้อมูลของฮาจุนเช่นกันและแล้ว บุรุษผู้หนึ่งก็ปรากฏเจ้าแห่งยมโลกเทพฮาเดสจะเรียกว่าเฮดิสก็ได้นะแล้วแต่ถนัดแอเรียสที่มีคางคล้ายกับก้นเด็กถึงกับต้องหลีกทางให้และยกเก้าอี้ให้นั่ง ฮาเดสกล่าว ข้ารู้แล้วนะ ว่าพี่ใหญ่กลายเป็นซูชิไปแล้วฮาเดสคือพี่คนรองซูสคือน้องสามบิดาคือเทพโครนัสมารดาคือเทพีรีอาเมื่อฮาเดสปรากฏแฟนคลับสาวทางบ้านก็ เฮ้ย ทำไมตัวเราถึงไม่มีใครกรี๊ดให้บ้างนะเอาละต่อกันเลยดีกว่าในเว็บไซต์ของญี่ปุ่นเนี่ยเขากล่าวว่าฮาเดสเป็นพี่คนโตนะฮาเดสได้รับรู้แล้วว่าโพไซดอนนั้นพ่ายแพ้แก่มนุษย์แต่ท่าทีของเขานั้นกลับสุขุมและไม่หวาดวิตกซุสได้ถามเรื่องของฮาจุนกับฮาเดสฮาเดสแยะยิ้มและเริ่มกล่าวถึงพญามารฮาจุนน่ะได้อาศัยอยู่ในยมโลกมานานแสนนานมีตำนานในยมโลกเมื่อแสงขาวและเงามืดผสมกัน การตื่นขึ้นของยมโลกความมืดมิดชั่วนิจนิรันดร์จะถือกำเนิดซึ่งนี่ก็เป็นตำนานที่เบลเซบับพูดถึงในตอนที่ สี่สิบเก้า ซึ่งแน่นอนว่าตัวตนของฮาจุนนั้นฮาเดส และเบลเซบับล้วนแต่รู้จักและดูเหมือนว่าตำนานจากยมโลกได้คืบคลานมาถึงสวรรค์ซะแล้วเฮอร์มิสก็ได้ถามประมาณว่านี่เป็นประสงค์ของท่านใช่หรือไม่ฮาเดสฮาเดสกล่าวว่าเขาเคยได้ยินตำนานนี้แต่เพิ่งจะเคยเห็นครั้งแรกก็ที่นี่ละนั่นก็หมายความว่าตั้งแต่ฮาเดสได้ขึ้นเป็นราชาแห่งยมโลกตำนานความบ้าคลั่งของยมโลกก็ไม่เคยเกิดขึ้นจนกระทั่ง พระพุทธเจ้าได้ต่อสู้กับเซโรฟุกุและก็ยังมีการอธิบายถึงไตรภพกันด้วยนะนั่นก็คือโลกสวรรค์โลกมนุษย์และปรโลกถ้าจะให้ผมเดาเซโรฟุกุผู้เป็นเทพเปรียบเสมือนแสงสว่างความโชคร้ายที่หมอนี่ดูดเข้าไปเปรียบเสมือนเงามืดเขาทั้งสองข้างของเซโรฟุกุได้หลุดออกและกลายเป็นมังกรสองตัวและเข้าสิงร่างเซโรตัวของเซโรคือกุญแจที่นำไปสู่การอวตารของฮาจุนและอุบัติซึ่งตำนานการตื่นของยมโลกซึ่งแน่นอนว่าตำนานนี้มีมาก่อนที่ฮาเดสจะกลายเป็นราชาแห่งยมโลกทางด้านของโอดินก็เอาแต่นิ่งเงียบไม่ได้เปิดปากพูดอะไรราวกับว่าลืมปากไว้ที่บ้านตัดกลับไปที่เหตุการณ์ในสนามประลองพุทธองค์นั้นทรงตึงเปี้ยเมื่อไม่สามารถคาดเดาการกระทำของอีกฝ่ายได้ฮาจุนเป็นฝ่ายบุกโจมตีโดยแขนขวานั้นเปลี่ยนเป็นใบมีดลักษณะเหมือนคาต้าในเกม ragnarok นะแต่พระพุทธเจ้านั้นไหวตัวทันด้วยการตอบสนองความเร็วอย่างเหลือเชื่อจากนั้นทั้งสองก็ปะทะกันอย่างดุเดือดเกลนั้นหวาดกลัวเป็นอย่างมากท่านบุตด้ายังมองเห็นอนาคตใช่ไหมบุญฮิลตอบไม่เลย ท่านมองไม่เห็นอีกแล้วและมีการอธิบายต่อประมาณว่าการตรัสรู้ของพุทธองค์นั้นคือกำลังดูความผันผวนของจิตวิญญาณเมื่อมีคนพยายามทำบางสิ่งจิตวิญญาณจะเคลื่อนไหวก่อนร่างกายก็ประมาณว่ารู้ความคิดของอีกฝ่ายนะท่านบุตด้าน่ะ เห็นความคิดของเจตจำนงนั้นโดยการเคลื่อนไหวของตัวดวงวิญญาณที่สถิตอยู่ในสิ่งทั้งปวงอาข้อความจากเว็บไซต์ที่ผมไปนำข้อมูลมาเนี่ยมันกำกวมนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมตีความหมายถูกหรือเปล่าถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะและแล้วอาวุธของฮาจุนได้เปลี่ยนรูปร่างกันอีกครั้งคราวนี้ได้เปลี่ยนเป็นใบมีดอันอ่อนช้อยและควงสว่านอาหัวสว่านเจาะทะลวงการโจมตีเข้ามาพระพุทธเจ้ากางโล่อหิงสาเกลตะโกนเชียร์อย่างออกหน้าออกตาป๊าบสว่านที่ควงทะลวงโล่จนเป็นรูพุ่งเข้าสู่ดวงตาโดยฮาจุนบุตดาได้รับบาดเจ็บเลือดที่ดวงตาซ้ายพุ่งกระฉูดและฮาจุนก็หัวเราะ <laughs> และก็ตัดจบแบบละครไทยเอาละสำหรับเนื้อหาที่เล็ดลอดหลุดออกมาในตอนที่ห้าสิบก็มีประมาณนี้เนื้อหาในตอนที่ห้าสิบนั้นยังไม่สมบูรณ์ยังไงก็ต้องรอติดตามฉบับเต็มกันอีกครั้งหนึ่งถ้าหากว่ามีข้อมูลในส่วนใดผิดพลาดผมก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดี